โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ตอนนี้อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับอยู่ในช่วง 9ARMZ นะครับวันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับจะเป็นกิจกรรมชุดในตำนานนั่นเองนะครับที่ อาร์ ยู โอ เค ชอบใส่นั่นเองนะครับก็พี่แอบไปขำใน stream เจ เอ็ม อยู่นะครับว่า เจ เอ็ม เอาชุดนี้มาเนี่ย เจ เอ็ม ก็แอบขำเหมือนพี่แหละครับคือมันไม่มีชุดที่ rare จริงๆนะครับชุดที่ rare จริงๆพี่จะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับ
ชุดที่ rare จริงๆ คือชุดในสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นชุดที่ Free Fire อ่าเขาเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ X กับกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเกมต่างๆ อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นชุด rare นะครับให้น้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าถ้าไม่ใช่ชุดสิทธิ์ขั้นสูงกับที่ Free Fire อ่า X ด้วยก็ไม่ใช่ชุด rare นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มชุดใหม่กันเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะซื้อมาก่อนหนึ่งร้อยกล่องนะครับซื้อทีเดียวหนึ่งร้อยกล่องเลยนะหนึ่งร้อยโอเคเดี๋ยวเราจะสุ่มหนึ่งร้อยกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราในการแลกเปลี่ยนก่อนนะครับว่าใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับชุด อาร์ ยู โอ เค ตัวนี้นะครับใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับแล้วก็ชุดของผู้หญิงตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยโทเค็นแล้วก็จะเป็นชุดใหม่นะครับชุดนี้พี่จะไม่แลกนะครับอาจจะสุ่มได้ในกล่องเลยก็ได้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มนะครับกิจกรรมนี้พี่ให้งบแค่ สี่พัน เพชรเท่านั้นนะครับคือถ้าไม่ได้ก็อ่าไม่ไม่แลกให้หมดแล้วกันนะครับมาดูกันนะครับว่า สี่พัน เพชรพี่จะได้ครบทุกอย่างหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับเริ่มที่หนึ่งกล่องก่อนนะครับปุ๊บได้มาหนึ่งชิ้นนะครับเราจะสุ่มทีละหนึ่งกล่องก่อนนะครับ test test ก่อนนะครับว่าหนึ่งกล่องกับสิบกล่องไหนคุ้มนะโอเคตอนนี้ยังออกอ่าชิ้นเดียวอยู่นะครับโอเคได้สองชิ้นมาแล้วสุ่มต่อนะครับสุ่มเรื่อยๆนะครับวิได้สิบชิ้นอันนี้คือคุ้มนะครับโอเคเราสามารถกดดูได้นะครับว่าเราได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับโอเคนะครับสิบกล่องนะครับเราสุ่มทีละหนึ่งครั้งเราได้มายี่สิบสองชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูสิบกล่องทีเดียวนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะปึ๊บเฮ้ยได้เสื้อมาด้วยทุกคนได้มาแล้วสี่ชิ้นนะครับกับเสื้อนะครับจึ๊บห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้มาสิบทุกคนสุ่มสรุปว่าสุ่มทีละหนึ่งคุ้มกว่าแต่อันนี้ยังไม่เป็นผลสรุปนะครับคือเดี๋ยวเราต้องเทสอีก
ตอนนี้ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับสามชิ้นแล้วสี่ชิ้นนะครับห้าชิ้นห้าชิ้นแล้วนะครับเจ็ดชิ้นนะครับแปดชิ้น สิบชิ้นนะครับ แล้วก็ สิบสอง
สิบสี่ นะครับ ได้มาทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นนะครับ เอาจริงๆนะครับ ทุกคนสุ่ม สิบ ครั้งเนี่ย มีโอกาสออกชุดมากกว่านะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย สิบสอง สิบห้า เลยนะครับ เฮ้ยเนี่ยทุกคน โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าสุ่ม สิบ กล่องคุ้มกว่า อืม สุ่ม สิบ กล่องน่าจะคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองเทสอีกทีนึง เนี่ย สุ่ม สิบ กล่องคุ้มกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มสุ่ม สิบ กล่องดูนะครับ ชึบ นี่ได้ครบเลยมั้งเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้ครบเลยนะเนี่ย ได้ร้อยสิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ ปึ๊บ ร้อยสี่สิบแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สุ่มอีก สิบ กล่องนะครับ ปึ๊บ เขาให้ โอเค ได้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในร้านค้าว่าเราได้มาทั้งหมดกี่อย่างแล้ว ตอนนี้นะครับ เราขาดแค่กางเกง กางเกงของชุดใหม่ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นชุด อ่า ตัวนี้นะครับ ชุดของผู้หญิงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มในนี้เลยนะครับ สิบ กล่อง ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ยังไม่ได้ สุ่มอีก สุ่มอีกทีละกล่องดีกว่า โอเค เดี๋ยวสุ่ม สิบ กล่องเลยดีกว่า พี่ว่าน่าจะคุ้มกว่า โอเค ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ ตอนนี้ ได้มา สองร้อย ชิ้นแล้วครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูอีกแค่ อีกแค่ ห้าร้อย เพชรนะครับ ไป สิบ ชิ้น จัดไป ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ยี่สิบ ชิ้น ยี่สิบ กล่องสุดท้ายนะครับ โอเค แล้วเรามาดูกันนะครับว่า ยี่สิบ กล่องสุดท้ายเนี่ย เราจะได้ครบทุกอย่างหรือเปล่า เราขาดกางเกงใหม่ แล้วก็จะเป็นเสื้อกับอันนี้ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ สามารถแลกได้ แต่อันนี้มัน มันจะแลกได้แค่เป็นเซตเลยนะครับ แล้วก็อยากได้กางเกงตัวนี้มากกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่ม สิบ กล่องเลย โอ้โห ไม่ออกทีละหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ เก้า เฮ้ย ใช่เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่กางเกงที่เราต้องการครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ได้เท่าไหร่ก็แลกเท่านั้นนะครับ โอเค โอเคนะครับ แล้วเราก็จะแลกเป็นทางด้านของชุดตัวนี้ก่อน ชุด อา ยู โอ เค นะครับ ปึ๊บ เขาให้ นี่นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแลกของผู้หญิงด้วย นี่นะครับ เราก็ได้ชุด อา ยู โอ เค ของผู้หญิงเรียบร้อยนะครับ โอเค ทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันขาดนิดๆหน่อยๆอ่ะ สุ่มให้ครบเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มให้ครบเลยนะครับ เจ็ดสิบแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Lawabux นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเติมเพชร Free Fire ผ่านเว็บ Lawabux นั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆนะครับเข้ามาที่เว็บ Lawabux เลยนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้น้องๆล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ก็โอเค แล้วเราก็จะเข้าไปที่เติมเงินก่อนนะครับ ก่อนที่น้องๆจะเติมเพชรนะครับ น้องๆต้องมี point ก่อนนะครับ พี่แนะนำให้เติมผ่าน wallet นะครับ ง่ายสุดแล้ว อ่านะครับ ขั้นตอนการโอนนะครับ ก็ให้น้องๆโอนผ่านเบอร์นี้นะครับ จะเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับ ให้น้องๆเช็ครายละเอียดให้ดีนะครับ ก่อนโอนทุกครั้งนะครับ พี่ขอตัวโอนเงินสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากโอนเงินเสร็จนะครับ มันก็จะมีอ่าเลขอ้างอิงนะครับ ให้น้องๆเอาไปกรอกที่ตรงเลขอ้างอิงเลยนะครับ หลังจากเราได้เลขอ้างอิงมานะครับ แล้วก็เอามากรอกตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับวางไปนะครับ แล้วก็แจ้งโอนเงิน True Money Wallet นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราโอนปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นเว็บใหม่นะครับ ก็จะรวดเร็วทันใจแน่นอนเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เราเข้ามาที่หน้าหลักอีกรอบนึงนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะนี่นะครับก็จะมีอ่าจำหน่ายบัตร Garena แล้วก็พวกบัตรเติมเงินวันทูคออะไรต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับพี่จะมาเติมเพชร Free Fire นะครับก็เดี๋ยวเราจะเติมเพชรกันเลยนะครับวันนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย point นะครับแล้วก็จะใช้อ่าเก้าสิบบาทแล้วกันโอเคนะครับก็ให้เลือกจำนวนนะครับเราก็จะเลือกหนึ่งชิ้นนะครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็สั่งซื้อนะครับ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะครับนี่นะครับรอก่อนสักครู่หนึ่งนะครับแอดมินนะครับได้เติมเพชรให้เราเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นอ่าว่ารายการสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เพชรในตัวละครเลยนะครับว่ามีเท่าไหร่นะก็โอเคนะครับก็เพชรนะครับได้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับได้เติมเก้าสิบบาทนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจเติมเพชร Free Fire นะครับพี่ก็ขอแนะนำเว็บ Lawabux เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอเคนะครับไปดูคลิปกันต่อเลย
ทั้งหมดน่าจะงบ สี่พัน เพชรพอดีทุกคน โอเคครับทุกคนครบแล้ว คลิปนี้เราหมดไปประมาณ สี่พัน เพชรเลยนะครับทุกคนก็ขอให้น้องๆกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้หมดเยอะมากเลยนะครับตีเป็นเงินจริงๆก็น่าจะประมาณประมาณ ประมาณประมาณกี่บาทอะทุกคนลองคำนวณดูนะครับพี่ก็จำไม่ได้นะว่าราคาเพชรนี่เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเรากดรับไปเลย โอเคโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดใส่ให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับเราจะเปิดชุดนี้ก่อน สวมใส่ทันทีนี่นะครับสำหรับชุด อาร์ ยู โอ เค นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดของผู้หญิงกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่แฟชั่นตัวนี้ก่อนชุดใหม่ชุดใหม่คือขาดกางเกงนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะทุกคนนิดๆหน่อยๆขาดช่างมันเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากได้อยู่แล้วชุดนี้โอเคแล้วก็จะมีชุดนี้นะครับเป็นชุด Diamond Royal นะครับก็สามารถไปสุ่มได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิด อาร์ ยู โอ เค ผู้หญิงเลยนะครับ ชึบใส่ทันทีนี่นะครับสำหรับชุด อาร์ ยู โอ เค ผู้หญิงนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรายังไม่แลกนะครับก็จะเป็นท่าเต้นตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวซื้อเลย สวมใส่นี่นะครับก็สำหรับท่าเต้นใหม่แล้วก็ชุดใหม่นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจทำกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาสุ่มได้แล้วนะครับก็คลิปนี้พี่ขอให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมครับทุกคนช่วยกันกดอ่าไลค์ให้พี่ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย